และทั้งที่หลัวเซินหยวนได้ยินคำวิงวอนของอีหนิงชัดเจน ทว่าหลัวเซินหยวนเนี่ยกลับมีสีหน้าที่เรียบเฉย ทั้งที่หลัวเซินหยวนรักนางถึงเพียงนี้ แต่ยามนี้ข้างกายเขากลับเต็มไปด้วยพลธนู ไม่เพียงแค่เล็งมาที่ลู่เจียเสีย แต่ยังเล็งมาที่นางด้วย ราตรีนี้คลื่นลมยิ่งหนาวเหน็บ หลัวอีหนิงสัมผัสได้ถึงร่างกายที่เริ่มเย็นเยียบในอ้อมกอดของนาง น้ำเสียงของอีหนิงจึงคล้ายกำลังพึมพำกล่าวว่า หลัวเซินหยวน เต้าเหยียนวางแผนหลอกใช้ข้า ยามนี้ท่านก็ยังอาศัยโอกาสใช้แผนซ้อนแผน มิสู้ให้เป็นเช่นนี้เถิด ท่านจงยิงข้าให้ตายไปพร้อมกับเขา ใช้ชีวิตข้าชดใช้ชีวิตให้กับเขา ขณะที่พูดเนี่ยน้ำตาของอีหนิงก็หยาดหยดซึมเข้าไปในคอเสื้อของลู่เจียเสีย ส่วนลู่เจียเสียเนี่ยก็คิดว่าเหตุใดอีหนิงจึงยังร้องไห้อีก เขาใกล้จะตายแล้วนางไม่ดีใจหรือ ลู่เจียเสียจึงกระชับมือของอีหนิงแน่นขึ้นเล็กน้อย นางยากจะปรนนิบัติจริงๆ อย่าได้ร้องไห้อีกเลย ทุกคราที่เห็นนางร้องไห้ หัวใจของเขาก็ดุจถูกเข็มเล็กๆทิ่มแทง จึงกล่าวว่าเจ้าอย่าร้องไห้อีกเลย รีบหยุดร้องไห้เถิด ตายแล้วก็ไม่เป็นไร ข้าใช้ชีวิตมาเพียงพอแล้วหลัวอีหนิงที่ได้ฟังจึงนึกถึงลู่เจียเสียที่เคยอุ้มลูกสุนัขมาให้นาง ลู่เจียเสียที่เคยคัดบทสวดแทนนาง ลู่เจียเสียที่ชอบสัพยอกนาง คนผู้นี้ใช้ชีวิตอยู่ในอดีตของนางอย่างสดใสมีชีวิตชีวา เขาจะตายได้อย่างไร เขาจะตายไม่ได้ เสียงของอีหนิงจึงกดต่ำลงและกล่าวว่าหลัวเซินหยวน เป็นข้าที่ทำให้เขาต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย ในอดีตข้าทำให้เขาเดือดร้อนก็ช่างเถิด แต่มายามนี้ข้าก็ยังทำให้เขาต้องตาย ข้าจำเป็นต้องยืนหยัดปกป้องเขาสักครั้ง ท่านสังหารข้าไปพร้อมกับเขาเถิด ส่วนหลัวเซินหยวนก็ตกอยู่ในภวังค์เนิ่นนาน ในปากของเขาล้วนมีแต่รสชาติขมเฝื่อนหลัวเซินหยวนไม่มีทางรู้ว่าทุกประโยคที่อีหนิงคร่ำครวญตะโกนออกมา ทำให้แรงที่กระชับกระบี่ยิ่งแน่นมากขึ้น ถ้อยคำข่มขู่เยี่ยงนี้ อีหนิงยังกล่าวออกมาได้ นางไม่ใส่ใจจริงๆหรือว่าเขาจะคิดอย่างไร ทว่าเนิ่นนานหลังจากนั้นหลัวเซินหยวนเงียบลงก่อนจะยกมือขึ้นอีกครั้งและกล่าวว่าวางธนูลง เพราะหากคนผู้นี้ต้องตายลงที่นี่จริงๆ ก็จะตราตรึงอยู่ในหัวใจของหลัวอีหนิงไปตราบนิรันดร์ เป็นรอยสลักจารึกฝังแน่น ไร้หนทางลบล้างแก้ไขออกไปได้อีก จากนั้นหลัวเซินหยวนก็เดินไปหาคนทั้งสอง ทุกย่างก้าวล้วนสงบนิ่ง จากนั้นก็จับข้อมือของหลัวอีหนิงออกแรงดึงนางขึ้นมา ในที่สุดเขาก็เห็นสภาพพ่ายแพ้อันน่าอดสูของลู่เจียเสียเป็นความปราชัยที่ไม่เหลือชิ้นดี น้ำเสียงของหลัวเซินหยวนจึงกล่าวด้วยเสียงที่เย็นเยียบว่า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าสักครั้ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้จบสิ้นลงแล้ว ลู่เจียเสีย ส่วนลู่เจียเสียเนี่ยก็ราวกับไม่ได้ยิน เขาแหงนหน้ามองแสงสีทองจางๆบนเส้นขอบฟ้า ดวงอาทิตย์ปรากฏแล้ว เขากระชับสร้อยลูกประคำที่อยู่ในมือแน่น ที่แท้วันนั้นนางยังตามหาสร้อยลูกประคำ ช่างดีเหลือเกิน จากนั้นลู่เจียเสียก็หลับตาลง ถึงตัวเขาจะไม่เสียดายชีวิต แต่นี่ก็คือชีวิตที่หลัวอีหนิงร้องขอไว้ เขาจึงไม่อาจทอดทิ้งท้องฟ้าทอแสงรำไร แสงสีทองสาดส่องลงบนพื้นโลก ส่องแสงปกคลุมไปทั่วทุกมุมของพระราชวังต้องห้าม คราบโลหิตเปรอะเปื้อน ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง เหตุการณ์อันน่าเจ็บปวดเหนื่อยล้าเหล่านั้น สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกทำให้เบาบางลงด้วยแสงสีทองพร่ามัว ประหนึ่งการปลอบโยนของกาลเวลา สันชายคาของพระราชวังโบราณอันหนักอึ้งแห่งนี้ต้องแสงนุ่มนวลบางเบา อาวุธ ศพมนุษย์และโลหิตที่จับตัวแข็งกระจายไปทั่วพื้น บริเวณพื้นที่ที่ถูกทำลายด้วยปืนใหญ่ ราวกับเป็นยุคที่ความรุ่งเรืองยังมาเยือนไม่ถึง ลมที่พัดโบกจากด้านนอกทั้งแห้งแล้งแล้วก็หนาวเหน็บ เหล่าทหารกำลังเข้าสะสางพื้นที่ ทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ส่วนโต้วเหยียนก็จับกุมตัวโจวอิงโหย่วไว้ได้ รองผู้บัญชาการก็เข้าควบคุมตัวฮองเฮา ส่วนหลัวเซินหยวนก็นำตัวลู่เจียเสียไปกักขังไว้ที่คุกใหญ่ บุรุษผู้สามารถยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพนับพัน ถึงยามสุดท้ายใบหน้าเขาจะเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม เขามองชัยชนะของหลัวเซินหยวนอย่างดูแคลน กระทั่งยังดูหมิ่นชะตาชีวิตของตน ส่วนผู้ติดตามเนี่ยก็นำตาพยัคฆ์ป้ายทองและป้ายผู้บัญชาการมาส่งให้กับหลัวเซินหยวนและกล่าวว่าท่านเก๋อเหล่าของถูกนำมาแล้วขอรับ หลัวเซินหยวนจึงรับคำเสียงหนึ่งแล้วก็รับมาไว้ในมือ ก่อนจะก้าวเข้าไปในพระตำหนักไท่เหอเพื่อถวายรายงานกับฮ่องเต้ ยังมีเรื่องที่ต้องจัดการกับฝ่ายปราชัย พรรคพวกที่ยังหลงเหลือ แล้วก็แผนการเข้าจับกุมคนเหล่านั้น เรื่องเหล่านี้หลัวเซินหยวนล้วนต้องจัดการด้วยตนเอง เบื้องหลังของหลัวเซินหยวนคือองครักษ์เสื้อแพร เขาก้าวไปในพระตำหนักไท่เหอทีละก้าว ลมหนาวพัดเสื้อคลุมเขาจนปลิวสะบัด หลัวเซินหยวนก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดทีละก้าว ณ จุดสูงแห่งนั้นอร่ามไปด้วยแสงสีทอง จากนั้นหลัวเซินหยวนก็หยุดกลางขั้นบันได ก่อนจะหันกลับไปมองเส้นทางที่ก้าวผ่านมา ยังคงอ้างว้างไร้คนเคียงข้าง นี่เป็นเส้นทางอันโดดเดี่ยวที่มุ่งไปข้างหน้า หลัวเซินหยวนได้รับการยกย่องจากผู้คนนับหมื่น อำนาจเกรียงไกรแผ่ขยายไปทั่วใต้หล้า ทว่าเขาก็ต้องเดินเพียงลำพัง ส่วนบรรดาฮูหยินตราตั้งที่ติดอยู่ในวังหลวงถูกทยอยส่งตัวกลับไป เพียงราตรีเดียววังหลวงก็เกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลง ในขณะที่อีหนิงกำลังเดินทางกลับ ยังเห็นกองทัพทหารในชุดเกราะดำหลั่งไหลออกมาจากพระตำหนัก ก่อนจะกระจายตัวไปยังทุกซอกทุกมุมของวังหลวง ยามนี้ในโจรตระกูลเฉิงที่อยู่ในตรอกเซียนเฉียว ก็ถูกปิดล้อมไว้อย่างแน่นหนา ท่านผู้เฒ่าเฉิงในวัยชราเฒ่า ท่านผู้เฒ่าเฉิงในวัยชราเฒ่าสวมชุดขุนนางถูกคุมตัวเข้าวังหลวง ส่วนเฉิงหลางไม่ใช่ผู้บงการ สุดท้ายหลัวเซินหยวนก็ยังจับตัวเขาไม่ได้ ท่านผู้เฒ่าเฉิงอาจจะต้องได้รับความลำบากเล็กน้อย แต่เพราะเขายังมีคุณงามความดี ตระกูลเฉิงจึงไม่อาจถึงขั้นถูกกวาดล้าง และไม่แน่ว่าหากท่านผู้เฒ่าเฉิงพยายามสักหน่อย ฮ่องเต้อาจจะยอมไว้ชีวิตเฉิงหลางสักครั้ง เพราะอย่างไรเฉิงหลางก็เป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถ ฮ่องเต้ยังให้ความสำคัญกับเขาด้วย